ผมนาย Nattawut kongtong นะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนการใช้งาน Arduino เครื่องตรวจจับเส้นขาวดำนะครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว
ขั้นแรก เราต้องนำโค้ดตรงนี้นะครับผม เข้ามาใน
นะคะ
โปรแกรม Arduino นะครับผม
ตามนี้ค่ะ
จากนั้นดูวงจรนะครับผม วงจรเราต้องต่อตามนี้นะครับผม
ประมาณนี้นะคะ
พอเราต่อเสร็จมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม
โค้ดค่ะ
พอเราใส่โค้ด Arduino เสร็จ เราต้องตรวจสอบโค้ดนะครับผมว่า ผิดหรือถูกครับผม พอถูกมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็กดอัปโหลดไปครับ พออัปโหลดเสร็จ หลักการทำงานของ เครื่องตรวจจับนะครับผม ถ้า ถ้าเครื่องตรวจจับผ่านหน้าสัมผัสสีขาว ไฟ แอล อี ดี จะติดนะครับผม ถ้าผ่านหน้าสีดำไฟจะดับครับผม
แล้วก็เข้าไปที่ฟังก์ชัน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ